สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือ ศบค จากทำเนียบรัฐบาลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้สื่อหลายสำนักเองก็เริ่มที่จะนับถอยหลังการเปิดประเทศของประเทศไทยในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ยิ่งใกล้วันเท่าไหร่การเตรียมความพร้อมของเราทุกภาคส่วนยิ่งต้องทำอย่างเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นขณะที่สถานการณ์ในประเทศของเราเองก็เรียกว่ายังมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในพื้นที่ทางจังหวัดภาคใต้นะครับ วันนี้รายละเอียดต่างๆของทางศบคจะมีประเด็นสำคัญอะไรบ้างนั้นเรียนเชิญแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ท่านผู้ช่วยโฆษกศบคครับ
กลับสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะกลับมาติดตามสถานการณ์การรายงานการแพร่ระบาดนะคะแล้วก็ในวันนี้จะมีความคืบหน้าในเรื่องของแผนการเปิดประเทศนะคะในส่วนของ สิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวพื้นที่สีฟ้าและรวมถึงการประชุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งเป็นการประชุมศบคส่วนหน้ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะเริ่มต้นกันที่รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดวันนี้ตัวเลขเล็กลงกว่าหมื่นนะคะเป็น แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะที่เป็นการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ของวันนี้ผู้เสียชีวิตวันนี้ยอดลดลงนะคะเหลือ สี่สิบสี่ คนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านนะคะ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายยังคงอยู่ในระบบการรักษานะคะซึ่งในจำนวนนี้มีอาการหนักประมาณ สองพัน รายแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจอีก ห้าร้อยสามสิบหก รายค่ะซึ่งถ้าดูทิศทางที่ผ่านมานะคะก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องกราฟแสดงการติดตามนะคะจำนวนผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบผู้ป่วยที่ใช้ท่อช่วยหายใจรวมทั้งรายงานผู้เสียชีวิตจะเห็นว่าทิศทางยังคงเป็นไปในทิศทางที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องเน้นย้ำนะคะว่าสอดคล้องกับการที่ เราติดตามสถานการณ์โลกนะคะเมื่อมีการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรมากขึ้นแม้ว่าอัตราป่วยยังคงพบได้นะคะแต่ว่าอัตราป่วยหนักหรือว่าอัตราเสียชีวิตก็จะมีแนวโน้มลดลงกันเทียบเคียงกับต่างประเทศก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันค่ะ ถ้าไปดูในส่วนของการตรวจ เอ ที เค นะคะถ้าดูรายงานของเมื่อวานนะคะตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคมถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมตอนนี้เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค อยู่ที่ แปดจุ จุดสี่หนึ่ง นะคะอย่างที่เรียนย้ำมาก่อนหน้านี้ค่ะว่าถ้าเทียบแล้วแต่ละพื้นที่ต่างกันค่ะพื้นที่หลายๆจังหวัดในภาคเหนือนะคะก็จะค่อนข้างผลบวกเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบางจุดในพื้นที่อย่างเช่นจังหวัดชายแดนใต้อาจจะขึ้นสูงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ในส่วนของ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ตัวเลขนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย ก็ยังคงเป็นทิศทางที่เรานำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะว่าค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่สาธารณสุขและศบคก็เป็นห่วงแล้วก็จับตาอย่างใกล้ชิดค่ะ ถ้าไปดู สิบ อันดับนะคะวันนี้จะเห็นหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้อย่างปัตตานีนะคะขึ้นมาเป็นอันดับสองในวันนี้ค่ะสงขลา ห้าร้อยแปดสิบหก รายนครศรีธรรมราชเป็นอันดับสี่นะคะแล้วก็ยังมีนราธิวาสยะลาและตรังด้วยนะคะที่วันนี้ขึ้นมาอยู่ในสิบอันดับเพราะว่ามีคลัสเตอร์เรือนจำนะคะที่รายงานหนึ่งร้อยหกสิบสามรายในส่วนของ สิบ อันดับนี้จะเห็นนะคะว่ามีหลายจังหวัดที่ถือได้ว่าเป็นจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าระยะหนึ่งนะคะที่จะมีการเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนด้วยค่ะเช่น เชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยในที่ประชุมกระทรวงสาธารณสุขถือว่าเป็นกลุ่มจังหวัดเฝ้าระวังนะคะเรียกว่าเป็น watch list ในส่วนของคลัสเตอร์ที่รายงานวันนี้มีความหลากหลายทีเดียวค่ะแล้วก็ยังเป็นกลุ่มเดิมที่รายงานซ้ำนะคะเช่นบุคลากรทางการแพทย์มีหลายจังหวัดค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกทมปริมณฑลนะคะตอนนี้ตัวเลขลดลงแต่ว่าพบการติดเชื้อในบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็คงต้องเน้นย้ำค่ะว่าพี่น้องประชาชนที่มีการเจ็บป่วยมีไข้มีอาการทางเดินหายใจนะคะไปโรงพยาบาลจำเป็นต้องให้ประวัติที่ครบถ้วนกับบุคลากรทางการแพทย์เมื่อเกิดหนึ่งคุณหมอคุณพยาบาลติดเชื้อหนึ่งรายเนี่ยจะจำเป็นต้องกักตัวนะคะแล้วก็ทำให้เสียบุคลากรทางการแพทย์ไปค่ะ วันนี้ประจวบคีรีขันธ์นะคะมีรายงานคลัสเตอร์โรงงานและบริษัทแล้วก็แม่ฮ่องสอนวันนี้เป็นรายงานกลุ่มแรงงานนะคะในส่วนของชุมชนตลาดยังมีรายงานอย่างต่อเนื่องค่ะที่ติดต่อกันมาสองสัปดาห์แล้วนะคะก็คือเชียงใหม่รวมทั้งลพบุรีและเพชรบุรีนะคะแล้วก็เชียงใหม่นี่มีรายงานแคมป์คนงานก่อสร้างด้วยนะคะในส่วนของชายแดนใต้นะคะจะเป็นลักษณะของ วงน้ำชานะคะซึ่งเป็นลักษณะที่พี่น้องประชาชนมารวมกลุ่มแล้วก็ล้อมวงดื่มน้ำชาด้วยกันก็ยังมีการรายงานการติดเชื้อค่ะแล้วก็รวมทั้งมีวงน้ำกระท่อมด้วยนะคะเป็นการล้อมวงแล้วก็ใช้แก้วแก้วใบเดียวกันก็ทำให้เกิดการติดเชื้อแพร่กระจายได้ค่ะ วันนี้รายงานผู้เสียชีวิตนะคะก็ตัวเลขภาคใต้ยังอยู่ที่สิบสี่รายสูงทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้ารวมทั้งประเทศเนี่ยนะคะในส่วนของผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคเรื้อรังยังรวมกันคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดซึ่งสูงทีเดียวค่ะ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะได้นำเสนอในเรื่องของเกณฑ์การเปิดประเทศของศบคซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงนามเรียบร้อยนะคะมีคำถามเข้ามาหลายด้านด้วยกันค่ะซึ่งสิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่มั่นใจนะคะก็คือกลัวว่าเมื่อประเทศยังมีการรายงานผู้ติดเชื้ออยู่สถานการณ์ยังลดลงไม่มากเท่าที่ควรจะสามารถที่จะเปิดประเทศได้หรือไม่ ก็ต้องเน้นย้ำนะคะว่าการเปิดประเทศเนี่ยบ้านเรามีลิสต์ของประเทศที่อนุญาตให้เดินทางเข้ามาโดยไม่ต้องมีการกักตัวเนี่ยนะคะสี่สิบห้าประเทศบวกหนึ่งเขตบริหารพิเศษฮ่องกงตรงนี้เนี่ยต้องเน้นย้ำค่ะว่า ขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางด้วยเราอนุญาตให้เข้าประเทศไทยได้แต่บางประเทศเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อนุญาตให้ประชาชนเดินทางออกนอกประเทศได้นะคะและสิ่งสำคัญก็คือการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยจะต้องจำกัดเที่ยวบินการเดินทางค่ะไม่ได้สามารถที่จะเปิดโดยเสรีกลับไปเป็นเหมือนก่อนการแพร่ระบาดโควิดนะคะอย่างที่เน้นย้ำเสมอค่ะให้ประชาชนมั่นใจว่าต้องเป็นภายใต้เงื่อนไขของความปลอดภัยนะคะแล้วก็ระบบสาธารณสุขจะต้องรองรับได้การเปิดจะค่อยเป็นค่อยไปเช่นเดียวกันค่ะอันนี้เป็นการเปิดประเทศที่ ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเดินทางมาทางอากาศการบินพลเรือนก็จะมีการเปิดเที่ยวบินอย่างค่อยเป็นค่อยไปเช่นกันสิ่งสำคัญนะคะก็คือการที่เพิ่มประเทศให้เป็นสี่สิบห้าประเทศเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งคำนึงถึงการที่คนไทยจะกลับบ้านนั่นเองนะคะ เพื่อให้คนไทยที่ต้องการกลับบ้านเดินทางเข้าประเทศไทยโดยยกเว้นการกักตัวและที่สำคัญที่เน้นย้ำเสมอนะคะก่อนจะกลับเนี่ยเขาจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบสองเข็มก่อนเดินทางเกินสิบสี่วันมีผลตรวจ พี ซี อาร์ ยืนยันว่าไม่มีเชื้อโควิดนะคะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนบินแล้วก็มีประกันสุขภาพซึ่งตรงนี้ที่เน้นย้ำไปแล้วนะคะว่ายกเว้นเฉพาะคนไทยที่มีหลักประกันสุขภาพอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีประกัน ห้าหมื่น ยู เอส นะคะ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมก็มีคำถามอีกด้วยค่ะว่าแล้วในบางจังหวัดที่ถือได้ว่าเป็นจังหวัดพื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวสิบห้าจังหวัดบวกสองที่ว่าเนี่ยนะคะรวมเป็นสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย ถ้าการติดเชื้อยังสูงอยู่จะเปิดได้ไหมชะลอไปไหมส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะทางสาธารณสุขเขามีการประเมินด้วยเกณฑ์หลายด้านด้วยกันนะคะว่าจังหวัดไหนจะมีความพร้อมเปิดได้เปิดไม่ได้ส่วนหนึ่งคงไม่พิจารณาเฉพาะตัวเลขการรายงานผู้ติดเชื้อค่ะสิ่งสำคัญก็คือการครอบคลุมการฉีดวัคซีนของประชากรในพื้นที่นั้นๆนะคะแล้วก็ต้องดูอัตราตายอัตราป่วยหนักเพื่อจะประเมินว่าระบบสาธารณสุขของพื้นที่นั้นๆเนี่ยรองรับได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ สิ่งสำคัญนะคะ หากว่ามีการพบการติดเชื้อหรือการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนกระทรวงสาธารณสุขก็มีเกณฑ์ที่จะประเมินมาตรการรองรับที่มีประสิทธิภาพในพื้นที่ค่ะอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่ถูกปรับระดับสีไปเป็นสีแดงแล้วนะคะก่อนหน้านี้เคยอยู่ในกลุ่มพื้นที่สีแดงเข้มควบคุมสูงสุดและเข้มงวดแต่เมื่อเกิดกรณีระบาดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการรวมทั้งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็ได้ประกาศปิดภูทับเบิกอย่างนี้เป็นต้นในสองอำเภอนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นมาตรการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็จะทำให้เพชรบูรณ์นะคะสามารถจำกัดวงติดเชื้อไม่ให้แพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆซึ่งอันนี้เป็นไปตามพรกฉุกเฉินฉบับที่ยี่สิบสี่ข้อห้านะคะที่ระบุว่าผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่ากรุงเทพมหานครคณะกรรมการโรคติดต่อสามารถพิจารณาปรับพื้นที่ย่อยนะคะให้มีมาตรการเข้มกว่าพื้นที่โดยรวมของจังหวัดได้อย่างไรก็ตามนะคะในจังหวัดพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าถ้าทุกท่านดูในรายละเอียดเนี่ยค่ะ ถ้ามีแนวโน้มการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะคะก็ย้ำค่ะว่าจังหวัดเนี่ยจะมีแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงค่ะหมายถึงว่าหากมีความจำเป็นจะต้องชะลอการเปิดเมืองจนถึงการหยุดดำเนินการจนกว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ตรงนี้เนี่ยจังหวัดสิบเจ็ดจังหวัดในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าต้องมีการเสนอแผนเผชิญเหตุดังกล่าวด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของการเปิดเนี่ยค่ะแต่ละจังหวัดก็ที่พิจารณาเสนอศบคมาถือได้ว่าสมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าการเปิดเนี่ยเปิดเป็นบางพื้นที่ค่อยเป็นค่อยไป ทยอยเปิดนะคะคือถ้าภูเก็ตตอนที่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นำร่องเนี่ยเขาเปิดทั้งจังหวัดเพราะว่าภูมิศาสตร์เนี่ยภูเก็ตเป็นเกาะแต่ ในส่วนของพื้นที่ที่เป็นจังหวัดอย่างเช่นสุราษฎร์เนี่ยนะคะในระยะแรกก็เลือกที่จะเปิดเฉพาะสมุยเกาะพังงานเกาะเต่าส่วนพังงาก็เช่นกันนะคะก็เปิดเฉพาะเขาหลักและเกาะยาวดังนั้นระยะที่หนึ่งเนี่ยนะคะหนึ่งพฤศจิกายนก็จะเป็นการเปิดเฉพาะพื้นที่อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะในส่วนของเพชรบุรีก็จะเป็นชะอำนะคะชลบุรีก็จะเป็นอำเภอบางละมุงก็คือพัทยาประจวบก็จะเป็นเฉพาะหัวหิน หรือยกตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะคือเชียงใหม่เนี่ยค่ะก็ตอนนี้เนี่ยที่เสนอเข้ามาจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมแม่แตงแล้วก็อำเภอดอยเต่านะคะส่วนการเลือกพื้นที่นำร่องที่ว่าเนี่ยค่ะของจังหวัดพื้นที่สีฟ้าไม่ได้เป็นจากกระทรวงสาธารณสุขเลือกนะคะแต่ว่าเป็นการหารือร่วมกันค่ะระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในพื้นที่นั้นๆค่ะไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการสมาคมต่างๆนะคะแล้วก็รวมทั้งหอการค้าเขาได้มีการประเมินตนเองมาก่อนหน้านี้นะคะมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เข้าใจหลักการแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นร่วมมือนะคะกับมาตรการโควิด Free Setting ก็คือการ เปิดสถานบริการการให้บริการกิจการกิจกรรมปลอดโควิดถ้าจะเปิดก็คือต้องพร้อมต้องมีเงื่อนไขนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญพี่น้องประชาชนในพื้นที่นำร่องสีฟ้าสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็ขอความร่วมมือนะคะว่าจังหวัดที่อัตราการฉีดวัคซีนยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ตอนนี้เร่งกันระดมไปรับวัคซีนนะคะ โดยเฉพาะอำเภอที่จะเปิดเป็นอำเภอนำร่องท่องเที่ยวเนี่ยค่ะจะต้องมีความครอบคลุมวัคซีนประชากรในอำเภอนั้นๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทั้งจังหวัดนะคะจะคิดอัตราครอบคลุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในพื้นที่ที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยนะคะอย่างเช่นกทมก็ขอให้ขยับเป้าหมายขึ้นได้อีกนะคะตอนนี้วัคซีนมีเพียงพอทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็จะเร่งส่งวัคซีนให้เพียงพอให้ทันกับการที่พื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดพื้นที่สีฟ้าจะเริ่มเปิดบ้านเปิดเมืองนะคะแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการส่งไปแล้ว เจ็ดแสน โดสนะคะขอให้พื้นที่เร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนแล้วก็อย่าลืมลงข้อมูลในม็อบ ไอ ซี ด้วยนะคะเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อเอ่อลงให้ทันสาธารณสุขจะได้ประเมินและรีบส่งวัคซีนไปให้ต่อเนื่องค่ะ ในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่พี่น้องประชาชนถามเข้ามาก็คือเอ่อมาตรการ โควิด Free Setting ก็มีคนถามนะคะว่า เอ่อบางที่เนี่ยผู้ให้บริการก็จะมีการปฏิเสธการที่ผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้รับบริการอันนี้พี่น้องประชาชนถามเข้ามาว่ากฎเกณฑ์นี้เนี่ยทำได้หรือไม่คือร้านค้าร้านอาหาร มีการสอบถามประชาชนและถ้าไม่ได้รับการฉีดวัคซีนก็ปฏิเสธต้องย้ำนะคะว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ เป็นการบังคับค่ะแต่ว่าถือได้ว่าเป็นการขอความร่วมมือขั้นสูงสุดก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าผู้ประกอบการละเลยมาตรการไม่ปฏิบัติตาม บุคลากรผู้ให้บริการในร้านของท่านในสถานประกอบการของท่านก็ถือได้ว่ามีความเสี่ยงค่ะรวมทั้งลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็เกิดความเสี่ยงคือในส่วนของมาตรการโควิด Free Setting เนี่ยมีสามองค์ประกอบด้วยกันอันแรกที่อาจจะทำได้ง่ายเลยนะคะก็คือการจัดสถานที่เว้นระยะห่างปรับเรื่องของเอ่อการระบายอากาศอย่างนี้เป็นต้น ส่วนที่สองซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสถานประกอบการให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมแล้วก็มีการ